เทคนิคการงีบหลับแบบอัจฉริยะระดับโลก ช่วยสมองแล่นไวเมื่อตื่น กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้จริง ซัลวาดอร์ ดาลี ศิลปินผู้สร้างผลงานแนวเหนือจริงหรือเซเรียลิสต์นะคะ ชื่อก้องโลกรวมทั้งโทมัส อัลวา เอดิสัน นักประดิษฐ์คนสำคัญ ผู้คิดค้นนวัตกรรมที่มีประโยชน์ต่อมนุษยชาตินับพันชิ้น ต่างก็ใช้วิธีงีบหลับพักผ่อนแบบพิสดาร ซึ่งพวกเขาอ้างว่าช่วยให้การใช้ความคิดและจินตนาการโลดแล่นไร้ ติดขัดเมื่อตื่นขึ้น เทคนิคการงีบหลับแบบพิเศษนี้ ทำได้ด้วยการเอนตัวลงพักผ่อนผ่อนคลายบนเก้าอี้หรือโซฟาในลักษณะกึ่งนั่งกึ่งนอน จากนั้นให้กำวัตถุเช่น ช้อนโลหะ ลูกบอล หรือสิ่งใดก็ตามที่จะทำให้เกิดเสียงดังเมื่อตกกระทบพื้นเอาไว้ในมือ โดยยื่นมือออกพ้นขอบเก้าอี้หรือโซฟานั้น เมื่อผ่อนคลายได้สักครู่หนึ่งจะเริ่มผล็อยหลับ วัตถุที่กำไว้ในมือจะตกสู่พื้นและส่งเสียงปลุกผู้ที่กำลังงีบหลับให้ตื่นขึ้นมา แม้ในขณะนั้นจะรู้สึกงัวเงียอยู่บ้าง แต่คนผู้นั้นจะพร้อมทำงานที่ค้างไว้โดยเกิดไอเดียใหม่ๆ หรือพบวิธีแก้ปัญหาที่ดีขึ้นสำหรับงานนั้นทันที ล่าสุดทีมวิจัยของฝรั่งเศสได้ทดสอบเทคนิคการงีบหลับดังกล่าวว่าจะได้ผลจริงหรือไม่ และได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาลงในวารสาร Science Advances ฉบับวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันสมองกรุงปารีส ไอ ซี เอ็ม พบว่าวิธีงีบหลับแบบเหล่าอัจฉริยะของโลกนี้ได้ผลอย่างที่พวกเขาบอกไว้จริง มีการทดลองให้คนทั่วไปที่สุขภาพดี มีระดับสติปัญญาปานกลาง และนอนหลับง่าย หนึ่งร้อยสาม คน ให้งีบหลับด้วยวิธีพิเศษนี้ โดยมีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าสมอง อี อี จี เพื่อติดตามความเปลี่ยนแปลงที่บ่งชี้ว่าคนผู้นั้นอยู่ในภาวะการนอนหลับขั้นใดแล้ว ก่อนจะให้กลุ่มทดลองเอนกายลงพักผ่อน นักวิจัยได้ให้พวกเขาทำโจทย์คณิตศาสตร์ โดยจะบอกวิธีทำให้สองวิธี แต่ก็ยังมีวิธีแก้ปัญหา อีกแบบหนึ่งซ่อนอยู่ในโจทย์ ซึ่งหากผู้เข้าร่วมการทดลองมองออกหรือค้นพบวิธีนี้ก็จะสามารถทำโจทย์ได้รวดเร็วขึ้นอย่างมาก ดอกเตอร์เดลฟีน อูเดียส ผู้นำทีมวิจัยอธิบายว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้มีอยู่ในแค่งานศิลปะอย่างที่คนทั่วไปมักเข้าใจกัน แต่มันคือไหวพริบและการหยั่งรู้ถึงแนวคิดใหม่ๆที่ตนเองไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน โดยคาดโดยความคิดนะคะใหม่นี้เกิดขึ้นนั้นเป็นประโยชน์ต่องานที่ทำอยู่ ซึ่งในกรณีของเรานั้นนะคะ การวัดระดับความคิดสร้างสรรค์หลังตื่นนอน ขึ้นอยู่กับการแก้โจทย์เลขใช้วิธีที่ซ่อนไว้ ผลปรากฏว่าเมื่อกลุ่มทดลองตื่นจากการงีบหลับและกลับมาทำโจทย์เลขอีกครั้ง มีคนจำนวนหนึ่งที่ทำได้ดีขึ้น เนื่องจากมองเห็นวิธีแก้โจทย์ที่ซ่อนอยู่ โดยผลการตรวจวัดคลื่นสมอง ไฟฟ้าสมองนะคะ ชี้ว่าคนเหล่านี้ได้เคลิ้มหลับไปจนตกอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะ หรือขั้นตอนหนึ่งของการนอนหลับที่เรียกว่า เอ็น หนึ่ง เป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า วินาที ซึ่งคนที่งีบหลับได้ในลักษณะนี้จะมีโอกาสถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะค้นพบวิธีแก้โจทย์เลขที่ถูกซ่อนไว้ ส่วนกลุ่มที่นอนไม่หลับระหว่างการทดลองมีโอกาสดังกล่าวน้อยกว่าเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คนเราใช้เวลานอนหลับในขั้น เอ็น หนึ่ง เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคืน โดยในขั้นนี้เราจะสามารถจินตนาการถึงรูปทรง สี และภาพความฝันต่างๆได้ ในขณะที่ยังได้ยินเสียงในโลกแห่งความเป็นจริงไปพร้อมกันด้วย ซึ่งเท่ากับเปิดโอกาสให้สมองได้เกิดการเชื่อมโยงแปลกๆนะคะ ที่มักเกิดขึ้นในขณะตื่นอยู่ ซึ่งเป็นที่มาของความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ความลับก็คือคุณจะต้องผล็อยหลับง่าย แต่ไม่เผลอหลับลึกจนเกินไป เพราะหากวงจรการนอนพ้นจากขั้น เอ็น หนึ่ง นะคะ เข้าสู่ เอ็น สอง ที่เป็นการหลับลึกแล้ว โอกาสเกิดความคิดสร้างสรรค์ก็จะหายไปทันทีค่ะ ดอกเตอร์อูเนียสกล่าวค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ สาม คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่ สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ สี่ ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instragram ไอ จี Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติ๊กเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาสอบตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ